เสร็จแล้วจ้า ยำปลาเค็มผัดผักบุ้ง เห็ดสวรรค์ ข้าวต้มร้อนๆ อากาศหนาวๆ มาเด้อเพื่อนๆ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ มาเล็มเก็บผักบุ้ง เสียดายมันเนาะ แม่ยายจะมาเล็มเก็บนี่ เก็บเอาไปผัด เดี๋ยวค่อยไปเลือกใบออก ก้านมันยังได้อยู่นะ ตอนแรกว่าจะกินไอ้ข้าวต้มกับปลาเค็มทอด แต่ดูก่อนเด้อ ขอเก็บก่อน จะได้ทำหรือเปล่า ก้านมันยังได้อยู่ แต่ใบมันไอ้นั่นแหละ กินก้านมันเอาก็แล้วกัน ก้านมันยังอ่อนอยู่ ใบมันก็อ่อน แต่ว่ามันโดนหนาวเนาะ เสียดาย เดี๋ยวไปหาดูในบ้านผักอีก แม่ยายขอเก็บก่อนนะ ยายอยากกินข้าวต้มกับยำไข่เค็ม ผักบุ้งไฟแดง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า มันสายแล้วอะเพื่อนๆ ดูก่อน เก็บไปก่อน ถ้าไม่ทันก็พรุ่งนี้ค่อยทำ โอ้ย ได้กลิ่นผักชีเมื่อกี้ หอมๆ ได้กลิ่นผักชีหอมๆ เมื่อกี้ก็ โอ้ย อยากเด้ล่ะ ยำปลาเค็ม ข้าวต้ม ยายจะไปดูในบ้านผักหน่อยหนึ่ง ไอ้ผักบุ้งมีอีกหรือเปล่า ไป เก็บไปก่อน ได้ทำไม่ได้ทำค่อยว่ากัน โอ้ย เก็บสะระแหน่ไปทำชาก่อน เดี๋ยวในบ้านผักต้องถอนออกแล้ว สะระแหน่ไม่ไหว ลามไปทั่วเลย ให้มันอยู่ข้างนอกนี่แหละ ฝนตกด้วยนี่ ไหนล่ะผักบุ้ง ไม่มีเลย โอ้ นี่ต้นนี้ ดังเปาะ ขนาดในบ้านผักก็ยังหนาวเลย ยังไม่มีเลย ไหนๆ ก็ผัดแล้ว เอาไปเลย แมงลัก หอมแมงลักก็อยาก อู้ แกงเลียงเนาะ ไม่ได้กินนานละ อยากไปหมดเลยเพื่อนๆ เอ้ย เมนูกินไม่ทัน เมนูเยอะเกิน <laughs> เมนูเยอะเกิน กินไม่ทัน นี่แตงใหญ่ๆ มาลูกหนึ่งนี่นะ เก็บไหม เดี๋ยวค่อยเก็บ เอ้า กดคลิปไว้เหรอ ลืม กดคลิปไว้เหรอ ไม่รู้สิ ใบมันไม่กินก็กินเอาแต่ก้านมันก็ได้ตั๋ว ใบมันไม่สวยเราก็กินก้านมัน ก้านมันก็อ่อนอยู่เด้ล่ะ อีกเดือนหนึ่งก็กลับเมืองไทยแล้ว เวลามันเดินไวเนาะเพื่อนๆ เนาะ ยายเพิ่งมาเมื่อแวบๆ นี้เอง มาแวบๆ มาทำสวนไถสวนปลูกผัก แป๊บเดียวเอง อะไรอ่ะ โอ้ เวลามันเดินไวโพด แต่ละปีแต่ละปีเนาะเพื่อนๆ นี่ได้แล้วเพื่อนๆ ไป ฝนก็ตกปรอยๆ ต้องไปกางร่มทอดปลาเค็มข้างนอกบ้านนะนี่ ทอดในบ้านไม่ได้ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเตรียมพร้อมไว้ก่อน เดี๋ยวยายจะไปทอดปลาเค็มข้างนอกบ้าน ผัดผักบุ้งนอกบ้านเลยดีกว่ามั้ง เดี๋ยวมันฉุนพริกอีกเนาะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวขอเตรียมพร้อมไว้ก่อน รอผัดอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็รอยำอย่างเดียวนะคะ โอ้ย เหม็นคลุ้ง ต้องปิดประตูหน้าต่าง เปิดหน้าต่างก่อน จะทอดข้างนอก ครึ่งตัวนะคะ ที่ยายเอามาวันนั้น เดี๋ยวจะเอาหัวมันไว้ทำน้ำยาป่า โอ้โห สามชิ้นก็พอแล้วมั้ง หัวมันเก็บไว้ โอ้ คงไม่ได้กินแล้วปีนี้ ไว้กินปีหน้า เผื่อปีหน้าไม่ได้มา ไม่ได้เอามา อร่อย อร่อย ยายจะทอดนอกบ้าน เตาอันนี้ก็ใช้ได้แต่เป็นบางหม้อนะ ครัวนอกบ้าน ครัวนอกบ้าน เอาน้ำมันทอดเห็ดเมื่อวานมาทอด ดูดิ ครัวนอกบ้าน ผัดผักบุ้งนะคะ ทอดปลาเค็ม ทอดปลาเค็ม หอมฟลุ้งเลย หอมฟลุ้งเลย เดือดยัง ร้อนยัง ดูสิ โอ้ย ยังไม่ร้อนเลย เดี๋ยวไปเร่งไฟก่อน หอม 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 ได้แล้ว ได้แล้ว เสร็จแล้วเพื่อนๆ โอ้ย เดี๋ยวจะกินข้างนอกนี่แหละ เนาะ เพราะว่าข้างในเดี๋ยวก็เหม็นอีก แต่มันก็ไม่เหม็นเท่าไหร่ แต่ว่ามันไม่หนาวเท่าไหร่ เดี๋ยวผัดผักบุ้งก่อน เดี๋ยวไปต้มข้าวต้ม นี่นะ ได้กระทะนี่ งั้นลืมไปต้มข้าวต้ม แล้วกับข้าวก็เย็นหมด ยังไม่ได้ต้มข้าวต้ม พักไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย หอมแล้วเว้ย พักไว้ก่อน ไปต้มข้าวต้มก่อนได้ไหมอะ นี่ข้าวต้มเราก็เอาน้ำนี่แหละ เอาข้าวที่เรากินนี่แหละ ต้มน้ำใส่เกลือนิดนึง เอาข้าวมาต้ม เนี่ย เราอยากจะไปอุ่นข้างนอกไง ไปกินข้างนอก เสร็จแล้วจ้า ยำปลาเค็มผัดผักบุ้ง เห็ดสวรรค์ ข้าวต้มร้อนๆ อากาศหนาวๆ มาเด้อเพื่อนๆ ใครอยากกินก็ตามมาจ้า เมนูเด็ดวันนี้ ยำปลาเค็ม ผัดผักบุ้งไฟแดง ข้าวต้มร้อนๆ เห็ดสวรรค์นะคะ